ทาง FIFA ได้มีการลงบทความนะคะในการชื่นชมฟุตซอลไทย ว่ามีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่อง ยืนยันการเป็นเจ้าภาพการประชุม FIFA คอนเกรสครั้งที่ 74 ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะว่าคณะกรรมการของ FIFA นั้นประทับใจการจัดงานและการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ปล่อย key message นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เชิญชวนคนไทยมาร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี และภาคภูมิใจร่วมกันในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม FIFA คอนเกรสครั้งที่ 74 ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 พฤษภาคม 2567 ค่ะ โดยขณะที่ทาง FIFA ก็ได้มีการเขียนบทความชื่นชมฟุตซอลทีมชาติไทย ที่มีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2012 ที่ประเทศไทยนั้นได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน FIFA ฟุตซอลเวิลด์คัพพร้อมกับระบุนะคะว่าการเป็นเจ้าภาพการประชุม FIFA คอนเกรสครั้งที่ 74 ที่กรุงเทพมหานครในวันที่ 17 พฤษภาคมนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะคณะกรรมการของ FIFA ประทับใจการจัดงานและการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทย จึงเลือกให้กรุงเทพมหานครได้เป็นเจ้าภาพจัดงานอันทรงเกียรตินี้ จานนี่ อินฟานติโน ประธาน FIFA ได้กล่าวนะคะว่าในปี 2566 ระหว่างการประชุมกับนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย นายเศรษฐาทวีสิน ที่ประเทศได้เป็นเจ้าภาพ หลักสูตรความเป็นผู้นำทางเทคนิคของ FIFA โดยได้กล่าวว่าประเทศไทยได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นเจ้าบ้านที่ยอดเยี่ยม ตลอดจนผู้เข้าร่วมงานที่ดีและนักเรียนที่กระตือรือร้น ในการผลักดันเกมฟุตบอลไปข้างหน้าทั้งในและนอกสนาม ประเทศไทยโชว์ศักยภาพในการเป็นเจ้าภาพครั้งแรกในปี 1999 ในการจัดการแข่งขัน FIFA U19 Women's World Cup เป็นการจัดงานที่น่าจดจำและน่าประทับใจ และต่อเนื่องด้วยการเป็นเจ้าภาพ FIFA ฟุตซอลเวิลด์คัพ 2012 ที่ทำให้ฟุตซอลนั้นกลายเป็นกีฬาหลักในประเทศไทยค่ะ โดยนายสุทธิพรบุญยพุกนะเจ้าหน้าที่ประสานงานทีมชาติสเปนเมื่อปี 2012 นะคะ ได้กล่าวว่าในทุกครั้งที่ทีมชาติไทยลงเล่นสนามเนี่ยจะเต็มทั้งหมด ไม่ว่าเกมจะเล่นในกรุงเทพมหานครหรือว่าที่อื่นก็ตาม บรรยากาศจะคึกคักแฟนๆ จะให้การสนับสนุนทีมของพวกเขาในทุกวิถีทาง การแข่งขันสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก และทั้งนี้ด้วยแรงสนับสนุนจากแฟนบอลค่ะทำให้ฟุตซอลทีมชาติไทยนั้นผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของ FIFA ฟุตซอลเวิลด์คัพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อปี 2012 ด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นฟุตซอลของไทยก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และได้ผ่านเข้าไปเล่น FIFA ฟุตซอลเวิลด์คัพในทุกๆครั้งด้วยค่ะ เช่นเดียวกันกับทางมิเกล โรดิโกเฮดโค้ชชาวสเปนของทีมชาติไทย ที่ได้มีการกล่าวถึงการพัฒนาของฟุตซอลไทยนะคะว่า เราพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยเชื่อมั่นในกีฬาฟุตซอล และมีลีกอาชีพที่ดี มีผู้เล่นจำนวนมาก ซึ่งทำให้การตัดสินใจว่าจะเรียกตัวใครเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นั้นเป็นเรื่องยากมาก ผมพาทีมชาติไทยผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลโลกได้ และจะพยายามสร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายให้ได้ในปีนี้ ผมรักษาสัญญาเสมอ ผมบอกจะพาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตซอลเอเชียนคัพและผมก็รักษาสัญญา นอกจากนั้นค่ะ ทาง FIFA นะคะได้ยังมีการกล่าวชื่นชมไปยังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่สร้างสนามฝึกซ้อมฟุตซอลได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยทุนจากโครงการ FIFA Forward ที่มอบให้ 2.6 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมิเกล โรดิโกนะคะได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยค่ะว่า มิตรภาพของผมกับคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลคณะกรรมการฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดของ AFC อย่างแนบแน่น ผมรักประเทศไทยและต้องการพาไทยประสบความสำเร็จในฟุตซอลโลก ก่อนที่เขาจะเลิกการเป็นโค้ชอย่างถาวรค่ะ